ซอยให้แน่พี่
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ก็พาขอนไม้ยาอุ้มนะคะ มาถึงแก่งกระเบาแล้วค่ะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นเนี้ยนะคะ พญานาคค่ะ หันหน้าลงโขงนะคะ เป็นองค์สีขาวค่ะ ก็มีเหมือนกันทุกที่นะคะ มีให้กราบไหว้สักการะบูชานะคะ มีกันทุกที่ค่ะ เนี่ยขอนไม้กับย่าอุ้มเดินไปแล้วนะคะ พอดีลงมาหิวข้าวมาจากพระธาตุพนมนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ ข้างริมโขงนะคะ พี่น้องก็จะมีโขดหินอยู่ ถ้าเป็นช่วงเดือนเมษายนนะคะ น้ำจะลงไปนู้นกลางโขงนะคะ แล้วก็จะมีกระต๊อบกระต๊อบนะคะ มีเขาเรียกอะไรแพนะคะ เล่นห่วงยางนะ อันนี้คือน้ำมันขึ้นเยอะแล้ว คือพวกแพพวกอะไรเขาก็เก็บขึ้นมานะคะ แล้วก็ห้ามลงไปเล่นด้วย เพราะว่ามันอันตรายนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่เดินมานี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปกินข้าว เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันนะคะ กินข้าวเที่ยง <laughs> กินข้าวเที่ยงบ่าย บ่ายสองโมงค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ เดี๋ยวเดินไปด้วยกันนะคะ เอ่อ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ จะเป็นแก่งกระเบาของอำเภอ อ่า แก่งกระเบานี่อำเภอว่านใหญ่หรือเปล่า หรืออำเภอเมืองก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็อยู่ในจังหวัดมุกดาหารเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเขากำลังก่อสร้าง น่าจะเป็นพวก ร้านอาหารหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อันที่เป็นทุ่นขาวๆนั่นคือมองตะข่ายนะคะ ดักปลานะ ปลาน้ำโขงมันจะเป็นปลาตัวใหญ่นะคะ ตอนนี้นะคะ แก่งกระเปา เดี๋ยวพอทานอาหารเสร็จกินข้าวเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่น้อง เอฟ ซี เดินดูรอบๆนะคะ น่าท่องเที่ยวสวยงามขึ้นเยอะเลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะ มีการตกแต่งโน่นนี่นั่นดู ดูดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวนะ สองคนนั้นไปไหนล่ะ มานั่งกระต๊อบนี้น่าจะโอกว่านะพี่น้อง คือนั่งข้างในมันก็ได้หรอก คือได้เห็นบรรยากาศริมโขงนะคะ เดินไปไหนล่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เดินมาด้วยกันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี โน่นเนี่ยฝั่งลาวนะคะ ฝั่งโน้นนะคะ เนี่ยน้ำนะคะ น้ำเชี่ยวอยู่นะ อืม เนี่ยเขากำลังทำเขื่อนนะคะ อ่าเขาเรียกเขื่อนเนาะ ริมเขื่อน เอ้า สองคนนั้นไปไหนล่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะทำ คือไม่ให้น้ำมันเซาะนะคะ พี่น้อง อ่า ที่อื่นๆนะ เขตอำเภอเมืองเขาทำเสร็จหมดแล้วนะคะ นี่ก็คงจะทำให้มันสุด เขาเรียกอะไรนะ สุดชายแดนริมโขงน่ะ คือถ้าเป็นฝั่งนะคะ เอ้า ไปไหนกันนะสองคนนะ เดินไปไหน <laughs> เดี๋ยวเดินตามก่อนนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ไปอยู่มุมไหนเนาะ ไปอยู่มุมไหนของเขา เอา เดินตามหลังกันแมปแมปนะพี่น้อง เอฟ ซี หายเว็บ เขาเดินไปไหนของเขาอ่ะ นี่คือร้านอาหารนะคะ ริมเขื่อนแก่งกระเบานะคะ ใครจะมาเที่ยวนะข้างใน เอา ก็หาอยู่ โอ้ ฮะ อย่างนี้แหละแขก มาจากต่างประเทศพี่น้องจำกันไม่ได้ มาจากฮ่องกงนี่ ฮ่องเกามาจากเกาหลงเนี่ย สองคนนี้มาจากเกาหลง หลงกันประจำ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็จะมีแขกเรือนะคะ มานะ ทานอาหารนะคะ ริมโขงเนี่ย ฮะ สั่งเลย สั่งเลย มีอะไรมั่งนะ เนี่ย บรรยากาศ อ๋อ ตำกุ้งสด ไม่เผ็ดนะคะ ย้ำว่าไม่เผ็ด อืม
สดไม่เผ็ด
เออ เอาข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะ เออ สั่งเลย เนี่ยนะคะ เขากำลังทำเขื่อนนะ อืม เนี่ย บรรยากาศ อันนั้นฝั่งประเทศลาวนะคะ โอเค เนี่ยเก็บคลิปให้พี่น้องดูนะคะ ใครจะมาท่องเที่ยวนะ เดี๋ยวก็จะเดินไปดูเอาอีกนิดนึงนะ
ทั้งต้มยำทั้งตำนี้เอาไม่เผ็ดมากนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะพาเดิน เพื่อให้มันเต็มแปดนาทีนะคะ พี่น้อง <laughs> มันยังไม่เต็มแปดนาที
มีลีโอแล้วก็ลีโอหนึ่งขวดช้างหนึ่งขวดนะครับ แล้วก็ตำกุ้งสดหนึ่งต้มยำรวมหนึ่ง
เนี่ยค่ะ ร้านอาหารนะคะ บรรยากาศก็โอเคนะ ริมโขงใครจะมาก็มานะคะ มาท่องเที่ยวนะคะ สะอาดสะอ้านดีนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยค่ะ คือ บรรยากาศบริเวณ แก่งกระเบานะคะ ถ้าใครมาแก่งกระเบานะคะ เนี่ยค่ะ จะมีเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เลยหมูหันนะคะ เป็นที่เรื่อง เรื่องชื่อ ลือนามนะคะ แล้วก็จะมีปลาเผานะใครมาแก่งกระเบาจะต้องอ่าได้ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ห้องน้ำห้องท่านะคะ มีต้นไม้ให้อยู่สะอาดสะอ้านนะ จอดรถจอดลา
ขายหมูที่เราแม่ขายเจ้าได้นี่
ตัวเท่าใดหมูอ่ะ
มีไซส์พันพันสองพันสามพันห้าค่ะ เล็กสุดเก้าร้อย
ขออนุญาตทายนะอัน
ขายได้จ้า
อันแม่ค้างามๆในเด้อ
กางามอยู่บ่นี่
จ้างามจ้าอืม
ป้าจำนี่งามจำพี่ที่จำได้ว่ะ
อ่าตัวอันนี้จักพันนี่
พันห้าค่ะใหญ่สุดค่ะ
พันห้าเออพันห้าพันสองพันขึ้นเนาะ
แม่นจ้ะ
เนี่ยวิธีวิธีย่าง
ช่วงนี้ค่ะ
อ่าหมูหันนะคะ
ช่วงโปรค่ะ
พี่น้องเห็นไหมก็หมูหัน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 ซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวานะคะ โดยจะเป็น
หมูหันค่ะหมูหัน
ใช่ใช่โดยจะเป็นถ่านนะคะ พี่น้องเขาจะไม่ใช้แก๊สนะ อันนี้คือใช้ถ่านแล้วก็ใช้คนเนี่ยค่ะ นั่งหันเอานะคะ หันซ้ายหันขวานะ เนี่ยหมูย่างอ่าหมูหันไม่ใช่หมูย่างประทานโทษ หมูย่างขึ้นชื่อนะของแก่งกระเบาแล้วก็ปลาเผานะคะ พี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวถ้าใครมานะคะ ก็เรียนเชิญได้ค่ะ จับจอง อาหารล่วงหน้าหรืออะไรก็ <laughs> ได้นะคะ อ่ คลิปนี้นะคะ ก็ยังไม่ถึงแปดนาทีเนาะพี่น้องเดินไปทางไหนดี เอ้าเอ้า <laughs> เดี๋ยวทานั้นเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวก็จะเดินขึ้นไปเก็บภาพข้างบนด้วยนะคะ ว่าไงลูก เนี่ยค่ะ แก่งกระเบานะคะ จังหวัดมุกดาหารติดติดริมชายโขงนะคะ บรรยากาศ สบายๆค่ะ โอเค ขออนุญาตฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ชาแนล ด้วยนะคะ จะให้ถึงแปดนาทีบอหอดพี่น้อง <laughs> เอาเจ็ดนาทีก็ได้ตัวสิเป็นอย่างเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งให้ก่อนเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปก่อเบิ่งย้อนหลังเบิ่งโฆษณาให้เด้อจ้า อ่ายังไงก็ฝากขอบคุณนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาดูนะคะ สวัสดีค่ะ